มาดูช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของเมย์แบงก์กิมเองวันนี้นำมา 2 ตัวนะครับตัวแรกนี่คือตัวของ Miner นะหรือว่า MINT นะครับหรือว่ารูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่าภาพหลักยังเป็นบวกนะครับให้แนวรับที่ 33 บาทสำหรับแนวรับถัดไปอยู่ที่ 31 บาท 50 สตางค์นะส่วนที่แนวต้านนะครับอยู่ที่ 34 บาท 25 สตางค์แนวต้านถัดไปอยู่ที่ 35 บาท 75 สตางค์วันนี้ราคาหุ้นของ Miner นะครับหรือว่า MINT เนี่ยปิดที่ 33 บาท 50 สตางค์ลดลง 50 สตางค์คิดเป็น 1.47% ส่วนสุดแซ่บตัวที่ 2 นี่คุณอภิวัฒน์แนะนำในคือของคาราบาวกรุ๊ปหรือว่า CBG นะครับรูปแบบของกราฟแล้ว คุณอภิวัฒน์บอกว่าลุ้นกลับตัวนะครับให้แนวรับที่ 103 บาท ถ้าเกิดว่ายืนไม่ไหวเจอกันที่ 100 บาท สำหรับแนวต้านของคาราบาวกรุ๊ปหรือว่า CBG อยู่ที่ 108 บาท ถ้าเกิดผ่านไปได้เจอกันนะครับที่ 112 บาท วันนี้ราคาหุ้นของ CBG นะครับปิดที่ 104 บาท 50 สตางค์เพิ่มขึ้น 1 บาทคิดเป็น 0.97% นะครับนี่คือ รายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ถ้าเกิด นักลงทุนที่ชอบฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE และก็ช่อง YouTube HOONINSIDE ถ้าเกิดอยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์HOONINSIDE.com สำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม